หน้าตาแบบนี้ นะครับ คุณดูนะเอาใหม่นะครับ ผมปิดนี้ไว้ก่อน โหลดตัวเทคนะครับคุณถ่ายคลิปไว้นะ โหลดตัวเทคคุณกดเทคปั๊บมันออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณ Ctrl A เลือกมันทั้งหมด คุณ Ctrl C นะครับคุณ Copy มันมาแล้วคุณก็มาที่ Excel นะครับ มาที่ Excel แล้วคุณก็ Ctrl V นะครับ นี่ขนาด Ctrl V นะนี่ ตึงคุณก็จะมาเจอว่าอีหยังวะ เยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณแยกมันออกครับถ่างมันออก ถ่างมันออกนะครับมาที่ไหนครับมาที่ Data มาที่ Text to Column ครับ Text to Column เลือก Delimited นะครับเลือก Next นะครับและเราก็เลือกไอ้ที่จะเป็นขีดขีดไอ้ขีดขีดอยู่ตรงไหนเอ่ย Other นะครับไอ้ขีดขีดตั้งมีไหมขีดขีดตั้งอยู่ไหนครับ อันนี้ไหม ไม่ใช่ อะไรที่เป็นขีดขีดตั้ง ในจอของคุณนะ นี่เจอแล้ว ไม่ใช่ เห็นไหมครับมันอยู่ มุมคอควายนะคอคนคอระฆังเนี่ย เอาขีดขีดตั้งเสร็จปั๊บคุณมาใส่ที่ other นะขีดขีดตั้งเสร็จเรียบร้อยคุณก็ next ครับ แล้วก็ finish ครับ มันแยกให้คุณแล้ว นะครับมันแยกให้คุณแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้หัวมันเป็นยังไงโอ้หัวผมก็ลืมไปคุณเอาหัวพวกนี้มาใส่ซึ่งมันมีอยู่ในนั่นอยู่แล้วว่าหัวแต่ละอันเนี่ยมันชื่ออะไรคุณก็ไปก๊อปปี้หัวมาใส่ก็ได้ครับ จึงได้มาเหมือนกัน นะครับคุณได้มาเหมือนกันได้ประชากรชื่อหมู่บ้าน ได้รายหมู่บ้านนะ เห็นไหมจำนวนประชากรทั้งหมด ที่อยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยมีอยู่65ล้านคนทั้งประเทศ นะครับเสร็จแล้ว นะครับคุณไปที่ ฟิลเตอร์นะครับเลือกฟิลเตอร์ แล้วเราก็ไปเลือกเอาว่าเราอยากจะได้จังหวัดอะไรสมมุติผมเลือกสกลนคร สกล สกล นะอำเภอผมอยากได้อำเภอ พังโคน ผมเอาพังโคน อำเภอพังโคนมันจะมี2อันนะครับมีอำเภอพังโคนกับท้องถิ่น อันไหนที่ขึ้นต้นว่าท้องถิ่นอันนั้นคือ เทศบาลนะ มีตำบลต่างๆใช่ไหมครับ ผมได้ตำบลมาปั๊บ ได้หมู่บ้าน เอาละได้หมู่บ้านแล้วเรียบร้อยนะครับคุณก็ได้ประชากรสมมุติหมู่บ้านดอนตาล มีประชากรอยู่799คน ปี67คุณก็ก๊อป799คน ปี6 6 6 5 6 4 6 3 6 2 6 1คุณก๊อปปี้ประชากรออกมา ได้ประชากรเสร็จปั๊บคุณไปพอดกราฟ และคุณก็ลองเลือกว่าฟังก์ชันไหนที่มันเหมาะกับเรา นะครับฟังก์ชันไหนที่มันเหมาะกับเรา ใน3อันเนี้ยนะครับคุณก็ไปคาดการณ์ประชากรล่วงหน้าไปอีก10 ปีโอเคไหม โอเคไหมครับเพราะคุณไม่มีโน้ตบุ๊กมาสักคนเลยผมเลยไปคุณไม่ได้ จริงๆเราจะพอดาวน์โหลดประชากรเราก็เล่นกันไปเรื่อยๆได้สบายๆตอนนี้มันไม่มีให้เล่น นะครับเพราะมันจะพาคำนวณ เมื่อไปไม่ได้ก็คุณ ก็ต้องส่ง ผ่านทางทีมโอเคไหมครับ มีคำถามไหมเอ่ย มีถามไหมครับ
อาจารย์ลองพล็อตให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ
ลองพล็อตให้ดูหน่อย
ลองพอดให้ดู เห็นเนาะผมได้ประชากรมานะ ปีนั่นปีนี่ไปเรื่อยนะครับแล้วก็หาว่าการเปลี่ยนแปลงอัตราการประชากรเป็นยังไงบ้าง ผมก็เอามาพอดกราฟครับ ถ้ากราฟมันตกลงมาก็จะใช้ประชากรที่มันเท่าเดิม นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือของพังโคน พังโคนประชากรมันลดลงนะครับประชากรลดลง ก็มีวิธีอยู่3วิธีสุดท้ายแล้วก็เลือกวิธีที่ มันลดลงใช่ไหมก็เลือกเอาที่วิธีที่มันได้ในปีสุดท้ายนั่นแหละนะครับ เนี่ยแล้วเราจะเลือกวิธี หานะครับ แต่สุดท้ายก็เอามา ทำตารางใส่กันแล้วนะครับ แล้วก็ไปพอดกราฟอย่างเงี้ย ปีประชากร แล้วก็อัตราการเปลี่ยนแปลงผมใช้การเปลี่ยนแปลงคือ เอามาเฉลี่ยเอามาลบกันแล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ ครับ เมื่อมันเล่นตัวนี้ไม่ได้ก็ต้องกลับมา ที่อันเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา